เชิญ
<laughs> บอกว่าแต่วันนี้ ในสภาเนี่ย
วันนี้ต้องดูนะครับ
ใช่บรรยากาศในสภานะคะวันนี้ก็จะเริ่มต้นในการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญนะคะก็ต้องติดตามแล้วค่ะว่าการประชุมตลอดทั้ง2วันนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเอาเรื่องภาพรวมก่อนนะคะเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าเขาก็กังวลว่าเดี๋ยววันนี้เขาผู้แทนไปสภากันสสสวไปกันเนี่ยจะมีผู้ชุมนุมไปที่นั่นหรือเปล่า
วันนี้ ครับ คือมันก็มีกรณีในอดีตมาแล้วนะครับหลายๆครั้งหลายๆหนก็ต้องมีการตระเตรียมแต่ว่าการตระเตรียมขนาดไหนถึงพอดีถึงไม่เกินเลยเกินไปนะ
ค่ะ ค่ะตอนแรกนี่ก็เสนอกันว่าจะต้องเป็นพื้นที่พิเศษพื้นที่สำหรับการควบคุมนะคะแต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยท่านชวนก็บอกว่าไม่ต้องยกระดับกันไปขนาดนั้นเนี่ยนะคะตอนแรกก็มีกลุ่ม
ครับ
ที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือว่าสปปสนะคะนัดรวมตัวกันขอเป็นอาสาด่านหน้าเพื่อป้องกันรัฐสภาค่ะปกป้อง3สถาบันหลักของชาติที่หน้ารัฐสภาซึ่งก็บริเวณของหน้ารัฐสภาก็มีการดูแลความปลอดภัยมีตำรวจรัฐสภานะคะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตมีการปรับปรุงทางเท้ามีเจ้าหน้าที่จาก แคทเทเลคอมมาติดตั้งสัญญาณการสื่อสารเพิ่มเติมเพื่อเตรียมพร้อมในการประชุมสภาสมัยวิสามัญ 26 แล้วก็ 27 ตุลาคมนี้นะคะโดยท่านชวนประธานรัฐสภานั้นก็บอกว่าไม่ให้รัฐสภาเป็นพื้นที่ควบคุมค่ะเพียงแต่ขอให้มีการยกระดับการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
ครับ ในขณะที่การ เตรียมการของพรรคการเมืองต่างๆนะครับที่จะ ประชุมกันในวันนี้เนี่ยนะครับอย่างพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการ ประชุมแล้วก็ติวเข้มสสของพรรคนะโดย มีทั้ง5คนนะครับที่จะอภิปรายก็คือนายวิรัช รัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลนายไพบูลย์นิติตะวันนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นางสาวปารีณาไกรคุปต์และนายศิระเจนจาคะนะครับเป็น5คนที่จะอยู่ในโควต้าของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับซึ่งนายศิระและนางสาวปารีณาเนี่ยจะมีคิวในการอภิปรายในวันที่ 26 ตุลาคมนะครับแล้วก็คาดหมายว่าจะ ได้รับการจัดสรรเวลาค่อนข้างมากนะครับเนื้อหาในการอภิปรายตามข่าวบอกมุ่งเน้นไปถึงเหตุการณ์เรื่องการขัดขวางขบวนเสด็จนะครับ
ค่ะ ในการอภิปรายในครั้งนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งฝั่งรัฐบาลและฝั่งของฝ่ายค้านก็บอกว่าจะเน้นการอภิปรายอย่างสร้างสรรค์เพื่อใช้เวลาตรงนี้เพื่อให้คุ้มค่าที่สุดนะคะจะได้หาทางออกให้กับประเทศคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะให้สัมภาษณ์บอกว่าก็เขาก็มีการประชุมร่วมกันของสสของพรรคของประชาธิปัตย์นะคะที่ประชุมสสของพรรคจะมีการพูดคุยและเตรียมความพร้อมถึงการอภิปรายค่ะโดยมีการกำหนดผู้อภิปรายและจัดสรรเวลาตามกรอบที่พรรคได้รับประมาณ1ชั่วโมงกรอบการอภิปรายพรรคจะเน้นความสร้างสรรค์ประเด็นสำคัญคือจะเสนอทางออกของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าหลังจากการอภิปรายตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
165 แล้วควรจะมีทางออกต่อไปอย่างไร โดยเห็นว่าควรจะต้องมีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมา1ชุดค่ะประกอบด้วยตัวแทนจากทุกฝ่ายทั้งสมาชิกรัฐสภาและบุคคลที่เกี่ยวข้องเพื่อมาช่วยกันหาคำตอบให้เร็วที่สุดโดยสิ่งที่เป็นไปได้ที่อาจจะมีความเห็นตรงกันคือเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญหากหารือแล้วมีความเห็นตรงกันก็ควรเริ่มดำเนินการนะคะตอนนี้มี2แนวทางค่ะคือ6ร่างที่ได้รับการบรรจุเป็นยติแล้วก็ควรจะพิจารณาทำโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อรับหลักการหรือว่าจะรอร่างของไอลอที่เป็นฉบับของประชาชนต้องไปดูข้อดีข้อเสียและความเห็นพ้องว่าจะดำเนินการร่วมกันอย่างไรเพราะอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาได้หากพิจารณา6ร่างไปก่อนก็จะมีคำถามว่าแล้วคุณไปทิ้งร่างของประชาชนหรือเปล่านะคะโดยหากรอร่างของไอลออย่างน้อยต้องรอหลังคือ12พฤศจิกายน
ครับ
ซึ่งมันนานนะคะก็อาจจะมีคำถามว่าถ่วงเวลาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ต้องมาหาคำตอบตรงนี้ด้วยกันค่ะ
นาน ครับส่วนภูมิใจไทยนะครับเขาจะประชุมกัน 8:30 นก่อนที่จะไปประชุมสภานะภูมิใจไทยนี่ก็จะ
ค่ะ
8:30 นก็จะมีการ เรียกประชุมสสผู้อภิปรายของพรรคนะครับคือตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้สรุปเลยว่ามีใครบ้างเพราะภูมิใจไทยนี่ก็ได้โควต้าแค่ประมาณสักไม่ถึง1ชั่วโมงเป็นโควต้าในซีกพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คง ก่อนไปประชุมก็มาสรุปกันว่าจะคุยอะไรกันยังไงบ้างเนี่ยนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของภูมิใจไทยนะฮะ
ค่ะ ค่ะพรรคฝ่ายค้านค่ะเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยโดยเฉพาะเพื่อไทยนะคะเตรียมขุนพลไว้ถึง20ขุนพลด้วยกันค่ะเขาได้เวลาทั้งหมด8ชั่วโมงนะคะก็มีการเตรียมคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะคะจะเป็นผู้กล่าวสรุปนะคะขออภัยค่ะคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะคะก็ได้มีการเตรียมการคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคได้กล่าวนำการอภิปรายตามมาด้วยคุณประเสริฐจากนั้นก็จะเป็นสสคุณหมอชลน่านนะคะจะกล่าวสรุปส่วนการสรุปปิดอภิปราย 27 ตุลาคมค่ะจะเป็นหน้าที่ของคุณสุทินคลังแสงสำหรับทีมตอบโต้ก็วางคุณสมคิดเชื้อคงคุณจิรายุห่วงทรัพย์แล้วก็คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองผ่านนะคะประเด็นเรื่องของสถาบันค่ะก็บอกว่าการอภิปรายจะมีประเด็นที่หลากหลายตั้งแต่ต้นตอปัญหาข้อเรียกร้องผู้ชุมนุมพรรคเพื่อไทยได้เสนอแนวทางออกเอาไว้ด้วยเนื้อหาที่จะอภิปรายกำหนดเอาไว้3เรื่องปัญหาโควิดเรื่องขบวนเสด็จแล้วก็ความไม่สงบในรูปแบบต่างๆในการอภิปรายครั้งนี้พรรคจะยึดข้อบังคับการประชุมสภาเป็นหลักที่ระบุว่าหากพูดถึงสถาบันโดยไม่จำเป็นก็ไม่ควรมาพูดในสภาสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็จะระมัดระวังในเรื่องนี้เพราะว่าเป็นประเด็นที่มีความอ่อนไหวค่ะ
ครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้ามีการพูดหรืออภิปรายในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันเนี่ย
ค่ะ
อาจจะต้องมีการประชุมลับหรือเปล่าตรงนี้นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับทาง
ค่ะ
ประธานสภานะครับว่าจะมีคำวินิจฉัยอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะส่วนเรื่องของขบวนเสด็จนะคะทางโฆษกพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าได้มีการหารือร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านจะมีการแบ่งบทบาทในการอภิปรายค่ะเพราะว่าเวลาจำกัดนะคะก็จะคุยกันเรื่องนี้ด้วยความระมัดระวัง ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับ